เคยไหมครับ ที่เราคิดว่าอยากกำจัดปัญหา แต่สุดท้ายกลับไปไล่คนที่ปกป้องเราออกจากชีวิต ในสมัยพุทธกาลมีภิกษุรูปหนึ่งชื่อโกกาลิกะ เขาทนอยู่กับพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะไม่ได้ ไม่ว่าจะอยู่ด้วยหรือแยกกันก็ไม่มีความสุข จนสุดท้ายเขาก็เลือกเดินจากไป พระพุทธเจ้าตรัสว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก เพราะแม้ในอดีตโกกาลิกะก็เคยไม่เห็นคุณค่าของมิตรแท้จนพาชีวิตพัง ในอดีตพระโพธิสัตว์เกิดเป็นเทวดาผู้ฉลาด มีสหายเป็นเทวดาผู้อีกตน ซึ่งเกลียดสิงห์และเสือในป่า เพราะกลิ่นเหม็นจากซากสัตว์ พระโพธิสัตว์เตือนว่าเจ้าสิงห์กับเสือนี่แหละ คือเหตุผลที่มนุษย์ไม่กล้าทำลายป่าของเรา แต่เทวดาผู้นั้นไม่ฟังครับ แล้วแปลงกายไล่สัตว์ร้ายออกไป ผลคือมนุษย์เข้ามาถางป่าทันที วิมานของเขาถูกทำลายโดยไม่เหลืออะไรเลย เพราะไม่ฟังคำเตือนจากมิตรแท้ เขาจึงสูญเสียทุกอย่าง เห็นไหมครับ การคบคนผิดหรือไม่ฟังคำเตือนจากมิตรแท้ อาจนำพาหายนะมาสู่ชีวิตได้ จงฉลาดในการเลือกมิตร และจงมีปัญญาที่จะมองเห็นผู้พิทักษ์ที่แท้จริงในชีวิตคุณครับ